น้องคะ ในคลิปนี้พี่อุ้มมีเรื่องของเทคนิคการเจรจาต่อรองราคาบ้านอย่างมืออาชีพมาฝากค่ะ ถ้าน้องคนไหนที่กำลังจะซื้อบ้านนะคะ และกำลังหาหรือว่าช้อปปิ้งบ้านอยู่นะคะ พอน้องได้บ้านที่ถูกใจแล้วปุ๊บนะขั้นตอนถัดไปคือน้องก็จะนัดเวลาเพื่อขอเข้าชมบ้านถูกไหมคะ เมื่อเวลาเราเข้าชมบ้านเราก็จะถามรายละเอียดบ้าน และก็รวมไปจนถึงการต่อรองเรื่องของราคา เพราะเราทราบราคาแล้วใช่ไหมคะ จากการโพสต์ขายเอ่ยหรืออะไรเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ พอน้องได้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเมื่อดูบ้านแล้วน้องชอบมากแล้วนะคะ ค่อยเจรจาต่อรองเขานะคะ ไม่ใช่ต่อเล่นๆนะ คือถ้าหนูไม่ชอบหนูไม่ต้องต่อราคาเขา แต่ถ้าหนูชอบบ้านหลังนี้แล้วแบบมันถูกสเปคทุกอย่างละโอเค หรือบางอย่างมันอาจจะไม่ถูกใจ แต่ถ้าเกิดได้ราคาดีน้องค่อยต่อราคานะคะ ไม่ต่อเล่นกันนะคะ พี่อุ้มจะมาบอกเทคนิคแบบนี้นะคะ ข้อแรกก็คือให้น้องเนี่ยสามารถที่จะต้อง เช็คในเรื่องของราคาให้เรียบร้อยก่อนว่าราคาที่เขาขายขายเท่าไหร่ และน้องควรเช็ครอบๆนะคะ หรือว่าเช็คผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ว่าแถวๆนั้นนะคะโซนนั้นเนี่ยเขาขายกันที่ราคาเท่าไหร่ คือเราจะต้องทราบราคาขายของหลังอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าราคาตลาดนะคะ ว่าโซนนั้นนะเขาขายกันเท่าไหร่ และบ้านหลังเนี้ยเขาขายเท่าไหร่ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีฐานข้อมูลหรือว่าความรู้นั่นเองนะคะ ว่าที่อื่นเขาขายแบบนี้แล้วถ้าหลังนี้ขายมันถูกหรือมันแพงประมาณนี้นะคะ ข้อที่2ก็คือเราจะต้องสร้างความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเรากับผู้ขายเองนะคะ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็นบ้านเราได้ดูบ้านได้คุยในรายละเอียดกับเจ้าของบ้านนะคะ ไม่ใช่ไปถึงก็ไปตำหนิไปต่อว่าว่าบ้านอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คือพูดคุยกับเขาให้เขาเอ็นดูเราเป็นเหมือนน้องเป็นเหมือน คนรู้จักเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีกว่าค่ะ พอเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่ามันจะมีความเป็นกันเองระหว่างเรากับผู้ขาย เชื่อไหมคะว่าบางทีนะคะผู้ขายเนี่ยเขาก็เลือกนะคะ ไม่ได้หมายความว่าใครให้ราคาสูงกว่าเขาจะขายให้คนนั้นนะคะ บางคนให้ราคาสูงกว่าแต่ทำนิสัยไม่น่ารักเขาก็ไม่ขายนะคะ เพราะคนเรามันขายตามความพึงพอใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนกันกับเราอะค่ะถ้าเราไปซื้อบ้านนะคะ แล้วเราอยากได้บ้านหลังนี้มาก แต่แบบ เจ้าของบ้านแบบพูดจาไม่ดีเลยแบบดูถูกเราหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเค ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ ในความเป็นจริงเราก็ไม่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่อยากซื้อแบบเดียวกันค่ะ คิดในทางกลับกันนะคะ ดังนั้นสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีไว้กับเจ้าของบ้านดีกว่าค่ะ เผื่อว่าเขาเอ็นดูเมตตา ให้ราคาที่ถูกกว่า เพราะว่ามันเป็นคะแนนแบบคะแนนความน่ารักประมาณนั้นนะคะข้อที่3ค่ะ เราจะเริ่มเสนอราคาที่เราต่อค่ะ ต่ำกว่าปกตินะคะ สมมุตินะคะ พี่สมมุติเฉยๆ เช่นเดียวกันค่ะ ราคา2ล้าน3ราคา2ล้าน3เป็นราคาตลาดที่เขาขายนะคะ เป็นราคาที่เขาประกาศขาย และแถวๆนั้นเขาก็ขายกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ2ล้าน3 2ล้าน5 2ล้าน คือ2ล้านถึง2ล้าน5ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเวลาเราจะต่อที่เท่าไหร่คะ ค่ะ เราจะต่อที่ราคา 2 ล้านค่ะ หรือว่าล้านเก้าก็ได้นะคะ เพื่อที่จะดูว่าให้มันได้ไหม คือเราต่อมาสุดๆที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ราคาเนี่ยถ้าได้ก็ดีมากนะ ถ้าไม่ได้ก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึง สมมุติว่าความพึงพอใจของน้องอยู่ที่2ล้าน2ถึง2ล้าน3หรือ2ล้าน1ก็ตามนะคะ ให้ต่ำลงมาอีกนิดหนึ่ง อีกแกปหนึ่งนะคะ เป็น2ล้านถ้วน หรือว่า1ล้าน9แสนบาทนะคะ พอเราต่ออย่างเงี้ยแน่นอนว่าเจ้าของบ้านถ้าเขาไหวเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะคุยในรายละเอียดอื่นๆ แต่ถ้าเขาไม่ไหวเขาก็จะบอกเราเองค่ะ อุ๊ย ราคานี้มันไม่ได้จริงๆนะ มันไม่ไหวเลยนะ เพราะเหตุผลเขาก็จะเริ่มบอกเราเรื่องเหตุผลนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ เมื่อเราทราบตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ค่อยขยับค่ะ ขยับแกปที่น้องต่อรองขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ไม่ได้ล้านเก้าเป็น2ล้านได้ไหมพี่ แล้วถ้าเกิดเขายังยืนยันว่ายังไงก็คงได้ขาย2ล้าน3เพราะว่าเขามีเหตุต้องไปไถ่ถอนเท่านั้นเท่านี้มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค หลังจากนั้นหนูก็ค่อยขยับเอาตามที่ราคาที่หนูรับได้นะคะ แต่ถ้าราคาเรารับไม่ได้แล้วนะคะ หมายถึงว่าราคาเนี้ย ราคา2ล้าน3เนี่ย เรารับไม่ได้เพราะว่าเราอาจจะกู้ธนาคารได้แค่2ล้าน1นะคะ แล้วเราไม่มีเงินบางส่วนนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะว่าถ้าเราชอบก็อาจจะขอผ่อนดาวน์กับเขาโดยตรง หรืออาจจะต้องปฏิเสธเขาไปนะคะ เพื่อให้เขาได้เจอเจ้าของบ้านคนใหม่คนอื่นที่ไม่ใช่เราก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่เราอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่เนาะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือเทคนิคที่4ก็คือเราต้องรู้จักฟังนะคะ ฟังเจ้าของบ้านให้เยอะ ไม่ใช่ไปถึงปุ๊บก็แบบหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ อันนี้นะต้องฟังเขาให้เยอะค่ะว่าสิ่งที่เขาถามมาเขาถามเขาโทษนะคะที่เขาขายอ่ะเขาขายเพราะอะไรเขามีเหตุอะไรนะคะ แต่ฟังไม่ได้ให้เอาตัวเองไปสงสารนะคะ แบบว่าเห็นใจโน่นนี่นั่นนะคะ คือเป็นกลางๆไว้ก่อนเข้าใจด้วยเหตุและผลนะคะ ว่าเขาขายด้วยเหตุนี้เขาขายด้วยอันนี้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสงสารนะคะ เราจะกลายเป็นเหมือนแบบว่า เราจะซื้อโดยที่เราจะมองข้ามเรื่องอื่นนะคะ แบบจริงๆบ้านฉันก็ไม่ได้ถูกใจมากขนาดนั้นนะ แต่ฉันสงสารเจ้าของบ้าน อันนี้ไม่ถูกนะคะ คือต่อไปบ้านหลังนี้จะเป็นของเรา เราต้องสงสารตัวเองก่อนนะ เพราะเราต้องผ่อนแบงก์ถูกปะคะ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ให้มันเป็นแบบการเจรจาแบบธุรกิจนะคะ แต่ว่ามีความ สายสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คือเข้าใจเขาเข้าใจตัวเองด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยฟังและถามและก็จะทำให้เขาเนี่ยเราถึงจะเข้าใจในเหตุผลที่เขาตั้งราคาที่มันสูงเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ค่อยต่อรองราคาพูดคุยต่อรองราคากัน ให้มันเป็นสมน้ำสมเนื้อนะคะ แบบนี้นะคะ อันที่ 5 ก็คือเทคนิคสุดท้ายก็คือเข้าใจในเรื่องของความเร่งด่วนของเขานะคะ คือลูกค้าเจ้าของบ้านบางคนเนี่ยเขามีความเร่งด่วนที่จะต้องขายหลังนี้ เหตุผลเพราะว่าโทษนะคะ อย่างเช่นอาจจะต้องถูกยึดนะคะอาจจะต้องหาเงินไปใช้หนี้นะคะ ครอบครัวป่วยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องย้าย หรือว่ามีบ้านหลายหลังที่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่เขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องสละหลังนี้ไป เพราะเขาต้องไปอยู่หลังอื่นละ การดูแลรักษาบ้านของเขามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก หรือเป็นเรื่องยากสำหรับเขานะคะ ความเข้าใจเรื่องเร่งด่วนต่างๆเหล่านี้ <coughs> จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจและมีโอกาสหาจุดเชื่อมที่มีโอกาสที่ จะพูดคุยเพื่อต่อรองได้อะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะเราเข้าใจมากปุ๊บนะคะ เราก็จะมีเหตุผลหรือว่ามีแกปที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นขายให้หนูละกันนะคะ ลดให้หนูอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่ก็จะได้ย้ายบ้านไปอยู่อีกหลังนึง หรือพี่จะได้ไม่ต้องมารับภาระหลังนี้แล้วให้หนูดูแลต่อดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเทคนิคการเจรจาต่อรองที่พี่อุ้มมีให้เนี้ย <coughs> มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ที่เหลือเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าบุญพาวาสนาหรือว่าความที่บุญนำพาหรือบุญสัมพันธ์ระหว่างเรากับบ้านหลังนั้นด้วยนะคะ บางคนเนี่ยบ้านสวยมากถูกใจมาก แต่พอเราเข้าไปแล้วเราไม่โอเคเนาะหรือถ้าเราโอเคแต่เราพยายามแล้ว เราสังเกตนะคะเวลาเราพยายามสุดๆแล้วนะคะ อันนั้นก็ใช่อันนี้ก็ใช่แต่มันก็จะติดขัดเรื่องนู้นเรื่องนี้ค่ะ ดูแล้วไม่ค่อย smooth นะคะ บางทีมันก็ไม่ได้จบดีลนะคะ หรือว่าการเจรจาต่อรองนั้นก็ไม่ได้จบด้วยดีนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ go on ต่อนะคะ หาหลังใหม่หลังอื่นได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ตัวทั้งที่พี่อุ้มแนะนำมาทั้งหมดนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นแค่เทคนิคบางประการเท่านั้นอาจจะใช้ได้ทั้งหมดหรือว่าใช้ได้บางส่วนนะคะ ถ้าดีหรือไม่ดียังไงก็ คอมเมนต์บอกพี่อุ้มด้วยนะคะ พี่อุ้มจะได้ไปปรับปรุงในเรื่องของการทำคลิปอันอื่นๆต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ